สวัสดีครับ เดี๋ยวลองมาดูคู่ Australian Dollar เนาะกับ Japan Yen นะฮะ ตัวนี้เที่ยง 40 นาทีเนาะ พี่ๆท่านไหนที่เทรดเซ็ตอยู่ก็ตลาดปิดแล้วเนาะ ก็มาดู Forex ต่ออะไรเงี้ยโอ้ นะครับอ่ะ มาดู Time Frame Day นะครับ Time Frame Day เหมือนเป็นลักษณะของ Sideway นะครับ มองไม่เห็นอะไรเนาะ ฉะนั้น คนจะเล่นสั้นนะฮะ เดี๋ยวผมจะเล่น scalp เนาะ ไม่เห็นอะไรนะ ไม่ได้มีสัญญาณอะไรบอกชัดเจนนะครับ เป็น sideway เนาะ ราคา ไม่ได้ เรียงสีนะครับ จาก จำนวนมากนะครับ ไปน้อยไปมากเนาะ บ่งบอกถึงลักษณะ sideway ของ Time Frame Day นะครับ 4 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงเห็นอะไร4 ชั่วโมงเห็น 4 ชั่วโมงเห็นถ้าเกิดเราซูมเข้าไปเนาะ เหมือนราคาพยายามยืนเหนือเส้น EMA 21 วันนะฮะ สีเหลืองเนาะ เพื่อจะไป test EMA 50 วันนะครับ อ่ะ ฉะนั้นเกิดภาวะเคลียร์ไหม เดี๋ยวดูก่อนนะ มันเหมือนเป็นลักษณะ นี้ปะ สามเหลี่ยมบีบอัดเนาะ symmetrical เนาะ triangle นะครับ ฉะนั้นมันจะเบรกไปทางไหนก็ไม่รู้แหละ ดู1ชั่วโมงนิดนึง1ชั่วโมงราคายืนเหนือเส้น EMA 50 วันได้นะครับ ฉะนั้นเป้าต่อไปก็ควรจะไปที่ EMA 200 วัน ในขณะเดียวกันเกิดภาวะ เคลียร์ล่างไหม ยังไม่มีสัญญาณเคลียร์ล่างเนาะ time frame เล็กอาจจะมีนะครับ time frame เล็ก time frame เล็กสัญญาณไม่ชัดเจนนะครับ แต่รู้ว่าราคามันยืนเหนือมาละ ยืนเหนือในโซนของ break trend ต้านขึ้นมาได้ครับ trend line trend ต้านเนาะ ประมาณนี้เห็นไหมพอเบรกขึ้นมามันก็จะเป็นแท่ง strong move ใหญ่ขึ้นมาเลยนะเพราะมีแรงซื้อกลับเข้ามาอย่างเงี้ยฮะ นะครับ ABCD ตัวนี้เครดิตอาจารย์จูนนะครับ ลืมบอกเลย ผมเห็นใช้แล้วมัน work ดีอะไรเงี้ยครับ ก็เลยเอามาใช้ในระบบของผมด้วย ผมว่าเนี่ยแหละ5 นาทีลงมาพักตัว นะครับ ปึ๊บ รอ test ที่ประมาณ 78.6 หรือ 61.8 เนาะมันจะมี EMA มารองรับเสมอนะครับ ถ้าเกิดเรากาง Fibo ถูกนะครับ นะครับ ก็จะไปเข้าที่ time frame 1 นาที ซึ่ง time frame 1 นาทีเนี่ยควรจะเกิดภาวะเคลียร์ล่าง เพื่อดีดตัวขึ้นข้างบนนะครับ รอข้อมูลกราฟนิดนึงเนาะ มาแล้วมั้ง นะครับ ฉะนั้นก็ควรอยู่ประมาณ 78.6 ถ้าไม่ 78.6 ก็ 61.8 นะครับ ต้องเกิดสัญญาณภาวะเคลียร์ล่างเพื่อดีดตัวข้างบนนะ ผมถึงจะเปิด order buy นะครับ เนาะ เดี๋ยวได้จังหวะดีๆ เดี๋ยวผมอัดวิดีโออีกครั้งนะครับ แต่ดูแล้วลักษณะเหมือนราคาน่าจะ break ทำ new high นะครับ จังหวะไม่ค่อยดีเนาะ จังหวะดีมันควรจะลงมา test นะครับ 78.6 เนาะ หรือ 61.8 ก็ได้นะครับ ตรงนี้มันเป็นลักษณะของ descending triangle นะครับ ราคาบีบอัดเนาะ low ยกขึ้นแต่ high เท่าเดิมอะไรเงี้ย ฉะนั้นแรงในการดีดตัวขึ้นไปอาจจะมี ฉะนั้นผมจะเปิดออเดอร์ตรงนี้ 1 ครั้งนะครับ ในการ break high ขึ้นไปแล้วก็จะถ้าเกิดราคาลงมานะประมาณ 78.6 หรือ 61.8 ผมจะเปิดออเดอร์ถัวอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้เปิดออเดอร์แล้วนะครับ มันบวก spread ขึ้นให้เนาะ เนี่ยครับ เปิดตรงนี้นะ แท่งนี้นะ แท่งที่กำลังอยู่ตรงเนี้ย เห็นไหมครับ แล้วมันก็บวก spread ขึ้นไปประมาณ โอ้10เลยอะ เยอะมากนะครับ แล้วก็ TP เราจะอยู่ด้านบนนะครับ AJ นี่ผมว่าจะไม่เปิดหลายรอบแล้วนะ spread มันเยอะนะครับ เสียหายยับเยินนะครับ แต่คาดว่าราคาคงน่าจะลงไปย่อลงแหละ ผมว่านะครับ คงเบรกหลอกผมอะแต่ผมเปิดไว้ก่อนนะครับ เปิดครั้งที่1ไว้เผื่อกลัวตกรถเนาะ บริเวณแท่งนี้แหละ เดี๋ยวผมใส่สัญลักษณ์ไว้ก่อนนะครับ อันไหนเนี่ย แท่งนี้เนาะ นี่นะครับ แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดราคาลงมาพักประมาณโซนฟิโบต่างๆนะครับ พร้อมกับเกิดภาวะเคลียร์ล่าง เพื่อดีดตัวขึ้นบนอ่ะ ตรงเนี้ยผมก็เปิดอีกนะ นะครับ ลองดูเนาะ เดี๋ยวยังไงใกล้ชน TP ทำกำไรได้ยังไง เดี๋ยวผมอัดวิดีโออีกครั้งนะครับ เอาละครับ ราคาก็เบรกหลอกนะครับ ลงมาทดสอบจุดเข้าบริเวณแนวรับของราคานะครับ เดี๋ยวไงถ้าเกิดราคาหลุดระดับ 100 ลงมาเนาะ มาถึงประมาณ 78.6 หรือ EMA สีขาว 100 โอเค ผมจะเปิดออเดอร์เพิ่มนะครับ พร้อมกับเกิดสัญญาณเคลียร์ล่างนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวคอยดูต่อไปนะครับ เอาละครับ ราคาได้ลงแล้วเนาะ ประมาณที่ EMA 100 นะครับ เดี๋ยวผมวัดเป้าหมายขาลงนิดนึงนะฮะ มันควรจะอยู่ที่ประมาณ 127 นะครับ หรือประมาณ EMA 100 หรือที่ 78.6 ก็ได้นะ เลเวลนี้ นะครับ เดี๋ยวผมได้สัญญาณชัดเจนอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวผมเปิดออเดอร์นะครับ เอาละครับ ราคาไปแล้วเนาะ ไม่ทันนะครับ มันไม่ถึงเส้น EMA 100 อ่ะ นะครับ เป้าหมายของผมที่วัด swing high low ของ time frame 1 นาทีก็ อย่างน้อยๆแล้วก็ควรจะอยู่ประมาณ EMA 100 นะครับ แต่มัน break new low มานิดนึงเนาะ เพื่อให้เกิดสัญญาณเคลียร์ มันก็เลยดีดขึ้นไป นะครับ ก็เลยคิดว่าออเดอร์ไม้2ไม่น่าจะได้เปิดละ ก็ลุ้นแต่ไม้แรกที่ไปเปิดบนยอดมันนะ <laughs> มันเบรกหลอกนะครับวันนี้ เจ็บใจมาก นะครับ แต่ถ้าเกิดทั้งนี้ทั้งนั้นราคาลงมานะ ถึงตรง 127 หรือ 78.6 ฟิโบเหลืองครับ ผมเปิดอีกไม้นึง นะครับ เดี๋ยวคอยดูนะครับ เอาแล้วนะครับ ราคาวิ่งแล้วนะฮะสำหรับคู่ ออสเตรเลียดอลลาร์เนาะกับ Japan Yen นะครับ เปิดออเดอร์ตรงนี้เนาะบริเวณแท่งเนี่ยฮะ แท่งไหนเนี่ย แท่งนี้ ที่ลูกศรชี้ขึ้นนี้ นะครับ แล้วก็วางแผนไว้ว่า ถ้าราคาลงมา test ประมาณ EMA 100 นะครับ ก็จะเปิดออเดอร์ buy เนาะแต่ปรากฏว่ามันลงมาไม่ถึง 100 นะฮะ มันลงมานิดนึงเพื่อ break new low แล้วก็เกิดภาวะเคลียร์ล่าง เพื่อดีดตัวขึ้นบนก็ไม่ได้เปิดนะฮะตรงนี้ ขึ้นไป หลุด trend line ก็ย่อลงมา sideway อยู่พักหนึ่งฮะตอนนี้ราคาเหมือนจะวิ่งเนาะ วิ่งจริงหรือเปล่าไม่รู้นะ นะครับ เดี๋ยวรอลุ้น TP นะครับ ด้านบนนี้นะครับ เอาละครับ เดี๋ยวมาดูคู่ ออสเตรเลียนดอลลาร์นะครับ กับ Japan Yen เนาะ ที่เปิดไว้ประมาณสัก ช่วงบ่ายเนาะนะครับ ราคาก็เหมือน ตอนแรกเปิดผมเปิด time frame day เปิด time frame 1 นาทีเนาะเนี่ยนะครับ นี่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 โอ้ยกว่าจะชน TP เนาะ sideway อยู่นานนะครับ มาเปิดตรงนี้ ตรงนี้ลูกศรตรงนี้ชี้ตรงนี้ ติดดอยอยู่พักหนึ่งนะครับ แล้วราคาก็วิ่งขึ้นไม่ชน TP เนาะ TP อยู่บริเวณนี้ นะครับ แล้วก็วางแผนไว้ว่าถ้าเกิดมันลงมา test เส้น EMA 100จะเปิดออเดอร์อีกชุดหนึ่งนะครับปรากฏว่ามันกระแทกลงมาปุ๊บ ทำให้เกิดภาวะเคลียร์ล่าง แต่ไม่ถึงเป้าหมายขาลงเนาะมันหลอกเราไง ก็ดีดไป ไอ้ตรงเนี้ยที่เปิดเพราะว่าคิดว่ามันจะ break high ตรงนี้เนาะ มัน break high ตรงนี้ คิดว่าวิ่งแน่ๆ ปรากฏว่าแผนที่ 1 โดนหลอก แผนที่ 2 ลองมา ช้อนซื้อที่ราคาตรง EMA 100ถ้าหลุด EMA 100 ก็มาช้อนที่ 78.6 ของฟิโบเหลือง นะครับ ปรากฏว่ามันก็ sideway อย่างนี้ sideway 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 แล้วก็ทิ้งตัวอยู่พักนึงนะโหใจหายนะช่วงนี้ ปึ๊บนะครับ ก่อนที่จะวิ่งขึ้นจริงๆ โอ้ ออเดอร์นี้ใช้เวลานานเนาะ กี่นาทีเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ประมาณ 5 ชั่วโมงกว่าเลยนะครับตัวนี้ นานมากเนาะ นะครับเดี๋ยวไงผมได้จังหวะคู่ไหนที่สามารถทำกำไรได้เนาะก็เดี๋ยวจะ อัดวิดีโอไว้เป็น case study นะครับโอเคนะครับคู่นี้นานนิดนึงเนาะว่าติด 1 ไปเปิด ยอดเลยติดยอดติดดอยนะ 2 ลงมาพักให้เราละเราไม่ได้ buy เนาะเพราะเงื่อนไขไม่ครบแล้วก็เจอมาลาก sideway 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 นะครับ ก่อนที่จะ TP นานเนาะตรงนี้ โอเคนะครับสวัสดีฮะ